คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราได้ดูเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่นะคะที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรเนี่ยเข้าไปสนับสนุนให้ชาวบ้านรวมกลุ่มกันนะคะวันนี้เป็นแปลงใหญ่เกี่ยวกับไผ่อยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราเขาเป็นผู้ชนะการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับประเทศเลยนะคะประจำปีนี้เขาจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะคะไปติดตามกับคุณดวงกมลแสงจันทร์ค่ะ
เพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานนะคะสำหรับการประกวดแปลงใหญ่ระดับประเทศประจำปี 2563 ค่ะ และวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติมาพูดคุยกับแชมป์ประจำปีนี้ค่ะ พี่ประสิทธิ์รูปต่ำสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
พี่ประสิทธิ์รูปต่ำนะคะ เป็นประธานแปลงใหญ่ไผ่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตถามถึงที่มาที่ไปการรวมกลุ่มของแปลงใหญ่ของเรามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับผมก็คือหลักๆแล้วเนาะการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ตรงเนี้ยแรกๆเลยพวกผมก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจนะครับตั้งแต่ปลูกกันมาตั้งแต่ 40 กันมานู่นแหละนะครับมีสมาชิกที่เข้ามาร่วมแปลงใหญ่ตอนนี้ปัจจุบันใน40 รายพื้นที่351 ไร่นะครับผมที่เป็นแปลงใหญ่นะครับ
ค่ะ แล้วเรามีวิธีการบริหารจัดการแปลงใหญ่ของเรายังไงให้ทั้งมีทั้งประสิทธิภาพและก็คุณภาพอะคะ
ครับผมตรงนี้เรื่องการจัดการบริหารแปลงตรงนี้นะครับเราจะมีคณะกรรมการที่ดูแลแต่ละอย่าง แยกย่อยกันออกไปนะครับแต่กรรมการแต่ละท่านก็ต้องมีหน้าที่มีบทบาทนะครับ
อืม อืม
แม้กระทั่งเรื่อง GEP ผมก็มีกรรมการเรื่องดูแล GEP เป็นจิตอาสา
อืม
ของกลุ่มเพื่ออาหารปลอดภัยตรงนี้พวกผมทำกันอยู่แล้วและอีกท่านหนึ่งถ้าสมาชิกท่านใดที่จะปลูกไผ่ใหม่หรืออยากจะทำอยากจะปลูกไผ่เนี่ยพวกผมก็จะมีคณะกรรมการไปตรวจแปลงไปดูแลให้ว่าดินของท่านเนี่ยสมควรจะลงทุนในการปลูกไผ่ไหมนะครับอย่างนี้นะครับ
อืม อืม ถ้างั้นขออนุญาตถามถึงวิธีการเตรียมตัวนิดนึงค่ะก่อนที่เรามีการวางแผนและก็การเตรียมตัวยังไงในการที่จะมาเข้าประกวดแปลงใหญ่ระดับประเทศปีนี้ค่ะ
ครับผม ก็จริงๆแล้วเรื่องในการเตรียมตัวในเรื่องในการวางแผนเนี่ยมันก็คือที่เข้ามาประกวดเนี่ยมันอยู่ในแผนของพวกเราทำงานกันอยู่ทุกวันทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วครับตรงนี้ผมก็บอกตรงว่ากลุ่มพวกกับผมเนี่ยจะทำงานลักษณะนี้แหละ ทำงานเหมือนที่มา present ในแปลงใหญ่วันนี้แหละครับที่การทำงานของผมถึงประสบความสำเร็จตรงนี้พวกผมจะทำมาอย่างนี้ตลอดไปนะครับทำอย่างนี้อยู่ตลอดเลยครับ
อืม อืมค่ะแล้วเรามีการบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
เรื่องการบริหารจัดการตรงนี้ก็คือเราจะวางแผนกันเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นงานไปเรื่องการตลาดก็คนดูแลการตลาดก็ดูแลไปส่วนผมเองเป็นประธานผู้จัดการแปลงใหญ่ตรงนี้นะครับผมก็จะดูแลภาพรวมทั้งหมดนะครับ คนฝ่ายผลิตคนฝ่ายไร่ก็ดูแลฝ่ายไร่ฝ่ายการตลาดดูแลการตลาดไม่เคยเข้าไปในไร่ผมจะให้นั่งอยู่ตลาดเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะดูแลภาพรวมทั้งหมดครับผม นะ
อืมค่ะเห็นเรื่องของการปลูกไผ่เราบริหารจัดการยังไงถึงกว่าจะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เรื่องการปลูกไผ่ถามว่ายากไหมบางคนก็บอกว่ายากแต่สำหรับกลุ่มแปลงใหญ่ไผ่อำเภอท่าตะเกียบเนี่ยคิดว่าปัจจุบันนี้ไม่ยากแล้วครับ ปลูกยังไงให้ได้ผลผลิตเร็วอย่างเงี้ยเรามีเทคนิคเรามีวิธีทำนะครับของเรานะครับไผ่จริงๆแล้วบางคนเนี่ยไปปลูกไว้เนี่ย3 ปีก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับแต่กลุ่มเราเนี่ย8 เดือนสามารถได้ผลผลิตขายได้เลยครับผม
อืมค่ะแล้วมันมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะสำหรับการ
ตรงนี้เคล็ดลับหลักๆเลยเรื่องการปลูกไผ่เรื่องการ เลือกดูแลกิ่งพันธุ์
อืม
ผมก็บอกตรงเลยว่าตรงเนี้ยเรื่องกิ่งพันธุ์เนี่ยสำคัญมาก เราต้องคัดสรรตั้งแต่กิ่งพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์ที่ดีต้องเอากลางๆลำข้างล่างอย่าไปเอามัน ข้างบนก็อย่าเอา
อืม
นะเอาช่วงกลางๆลำตรงเนี้ยหน่อตรงเนี้ยจะออกเร็วมากแล้วก็ดกแล้วก็บูมง่ายทำนอกฤดูก็ออกได้เร็วครับผม
อืมค่ะตรงนี้มีผลิตภัณฑ์มากมายเลยค่ะอยากให้พี่ช่วยแนะนำนิดหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์ของแปลงใหญ่ของเรามีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็หลักๆเลยเนี่ยเรื่องแปลงใหญ่ของเราตรงนี้เนาะหลักๆเราจะขายหน่อไม้สดเนี่ยประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นอกเหนือจากนั้นถ้าเราจะแปรรูปนะฮะเราก็มาทำหน่อไม้ดองนะครับพวกหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มนะครับถ้าหน่อไม้ต้มเนี่ยก็จะเป็นไผ่เลี้ยงหวานหน่อไม้ต้มตัวเนี้ยผมปีนี้ผมลองส่งเกาหลีไปดู8 ตันแล้วนะฮะตอนนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะตอบรับดีนะครับตอนนี้เขาจะสั่งออเดอร์มาเพิ่มแต่ตอนนี้ผมผลิตไม่เพียงพอตอนนี้ผมจะทำยังไงให้พื้นที่อำเภอท่าตะเกียบเนี่ยกลายเป็นแปลงไผ่ เพิ่มให้มากขึ้นมากกว่านี้ครับตรงนี้ผมจะทำนะครับ
อืมค่ะแล้วเราวางแผนต่อยอดในอนาคตยังไงบ้างคะ
เรื่องในอนาคตตรงนี้ผมคาดหวังไว้ว่าเลยนะทางกลุ่มที่ประชุมกันเดือนที่แล้วกันพูดกันว่าพวกเราจะทำ ไผ่อินทรีย์
อืม
เพราะว่า GEP เราได้แล้วไผ่อาหารปลอดภัยตรงนี้เราได้กันแล้วใช่ไหมครับต่อไปเนี่ยก็คือแบรนด์ต่อไปเราจะทำอินทรีย์
อืม
ทำอินทรีย์ปั๊บแล้วก็เรื่องการแปรรูปหัวใจหลักๆเลยหลักๆเราขายหน่อสดได้แล้วใช่ไหมฮะขายหน่อสดขายต้มขายดองขายได้แล้ว
อืม
เราจะแปรรูปจากลำไม้ไผ่
อืม
นะครับผมจากจะแปรรูปจากลำไม้ไผ่เพื่อเอามาทำไม้ตะเกียบ นะครับตรงเนี้ยจะทำไม้ตะเกียบแต่หลักๆเรื่องลำว่ามีที่ขายไหมมีแต่พวกผมอยากจะทำไม้ตะเกียบทำไม้ตะเกียบเพราะพวกผมเป็นคนอำเภอท่าตะเกียบ
อืมค่ะ
อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง นะครับแล้วเศษที่เหลือจากทำไม้ตะเกียบ เศษที่เหลือนั้นพวกผมจะเผาถ่าน เผาถ่านจากไม้ไผ่อาจจะเป็นถ่านชาโคอะไรๆตรงนี้แต่เราเผาอยู่แล้วแหละปัจจุบันแต่ที่นี้กระบวนการต่อไปเนี่ยพวกผมจะทำให้เป็นจริงเป็นจังมากกว่านี้ครับผม
อืม อืมค่ะประโยชน์ที่เราได้รับจากการรวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่ตรงนี้ค่ะเราได้รับประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างอะคะ
โอ้ถ้าผมพูดเรื่องกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยผมคิดว่าประสบความสำเร็จมากครับจากหน่วยงานของกรมส่งเสริมทางกระทรวงเกษตรที่ท่านเข้ามาดูแลเราเนี่ยนะ ผมบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยมันมีความหมายกับเกษตรกรตัวเล็กๆอย่างพวกผมก็คือหนึ่ง พวกผมได้รู้จักการตลาดเรื่องผักอาหารปลอดภัยตรงเนี้ย ผมได้เซ็น MOU กับลานตลาดไทยผมได้ส่งห้างตรงนู้นตรงนี้ก็เพราะคำว่าเป็นแปลงใหญ่นี่แหละครับเพราะว่าทุกคนเขาจะรู้จักแปลงใหญ่ที่ดี แต่บางคนเขาก็ไม่รู้หรอกคำว่ารวมกลุ่มมันเป็นยังไงแต่พวกผมมันมีความสุขนะฮะเพราะว่าชุมชนพวกผมได้รับความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างการจัดการอยู่ตรงนี้ก็คือว่าชุมชนมีความสุขตรงนี้กลุ่มพอใจมากครับ
อืมค่ะ
นะครับ
การรวมกลุ่มของแปลงใหญ่ไผ่ท่าตะเกียบที่ฉะเชิงเทรานี้คือมีจุดเด่นหรือว่าแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างอะคะ
ถามว่าจุดเด่นจริงๆแล้วเราก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เรื่องจุดเด่นผมก็บอกตรงเนาะ
อืม
จริงๆแล้วพวกผมอยากจะให้มีความรักใคร่สามัคคีกันซะมากกว่าตรงเนี้ยกลุ่มมันจะก้าวไปได้สมาชิกทุกคนต้องมีส่วนร่วม
อืม อืม
นึกออกไหมสมาชิกทุกคนไม่ว่าคณะกรรมการใครแต่งตั้งอะไรขึ้นมาตรงนี้ต้องมีส่วนร่วมให้กลุ่มเราขับเคลื่อนไปให้ได้ไม่ใช่ว่าประธานเก่งคนเดียวไม่ใช่ฮะของพวกผมทั้งหมดจะทำงานเป็นทีมทำงานเป็นระบบ แล้วก็ทางหน่วยงานเนี่ยท่านจะเราต้องการรับรู้เรื่องอะไรที่เป็นแปลงใหญ่นะครับ
อืม อืม
พวกผมจะได้ทุกเรื่อง นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องแปรรูปถ้าพวกผมทำผิดพลาดปั๊บโทรหาอุตสาหกรรมเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้โทรหากรมส่งเสริม อะไรพวกนี้
อืม
ว่าการผลิตหน่อไม้พวกผมทำไมเป็นเนี่ยพวกผมจะมีที่ปรึกษาอย่างดีนะครับตรงนี้คำว่าเป็นแปลงใหญ่นะผมบอกตรงนี้ว่าผมอยากได้องค์ความรู้จากหน่วยงานไหนได้หมดครับผม
อืมค่ะการช่วยเหลือแผนบริหารจัดการของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะช่วยเหลือเรายังไงบ้างแล้วเราได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
จริงๆกรมส่งเสริมเนี่ยโอ้ถามว่าช่วยมากไหมมากครับ
อืม
ก็คือว่า ไม่ว่าเรื่องประสานงานต่างๆไม่ว่าเรื่องขาดแคลนแหล่งน้ำ
อืม
ผมก็ประสานมาทางกรมส่งเสริมเลย
อืม
นะครับผมประสานมาปั๊บก็ บอกว่ากลุ่มไผ่เราขาดแหล่งน้ำตรงนี้ตรงนี้เราก็ได้ความช่วยเหลือได้ความรับสนับสนุนจากกรมส่งเสริมเนี่ย ผมคิดว่าดีมากครับผมดีมาก
อืม
นะฮะตรงนี้
พี่ประสิทธิ์คะถ้างั้นการวางแผนและการเตรียมตัวในการเข้าร่วมประกวดแปลงใหญ่ระดับประเทศประจำปี 2563 เนี่ยเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ครับก็จริงๆแล้วเรื่องการเตรียมตัวตรงนี้พวกผมก็เตรียมในการทำงานอยู่ในระบบอยู่แล้วแหละนะครับการประกวดแปลงใหญ่เนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราทำกันจริงไหมนะครับตรงนี้เราทำเป็นความเป็นจริงเนี่ยต่อมาตรงนี้เราก็ไปได้อยู่แล้วนะครับผมเรื่องการประกวดแปลงใหญ่นะครับ
อืม อืมค่ะมันจะต้องเตรียมเอกสารหรือว่าเราจะต้องเตรียมในส่วนของเตรียมแปลงเตรียมผลผลิตยังไงบ้างคะ
เรื่องเตรียมแปลงเรื่องเตรียมเอกสารของผมเองเนี่ยผมบอกตรงๆว่าไม่มี
อืม
ผมไม่ได้เตรียมเพราะว่าจริงๆแล้วการประกวดแปลงใหญ่เนี่ย ก็คือหลักการ5ด้านของท่านเนี่ยคือพวกผมทำอยู่แล้ว
อืมใน5ด้านนั้นช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าในส่วนของ พี่ประสิทธิ์เองทางท่าตะเกียบเองเรามีการทำอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็จริงๆแล้วไอ้เรื่อง5ด้านก็เรื่องที่1เรื่องการลดต้นทุนเรื่องการทดทุนเนี่ยจริงๆแล้วพวกผมตั้งเป้าไว้ว่าในกลุ่มเนี่ยอยากจะลดสัก 20% แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ 20% พวกผมลดได้ตั้ง 26.99% อีกตัวหนึ่งการเพิ่มมูลค่าการเพิ่มมูลค่าตัวนี้แรกๆเลยพวกผมได้ตันหนึ่งแค่ 1,800 กิโลต่อไร่นะครับพอมาเข้าเป็นแปลงใหญ่มาเข้ามาประสบความสำเร็จตัวเนี้ยมาทำตัวเนี้ยพวกผมสามารถได้ถึง2 ตันกว่าเกือบ3 ตันนะครับต่อไร่เรื่องแหล่งน้ำเรื่องระบบน้ำตรงเนี้ยพวกเราก็ใช้น้ำอย่างให้มีคุณค่า
แล้วในด้านอื่นๆมีด้านไหนเพิ่มเติมไหมคะ
เรื่องด้านอื่นๆตรงนี้5ด้านอีกตัวหนึ่งเรื่องการตลาดตัวเนี้ยเรื่องการตลาดพวกเราจะไม่ค่อยมีปัญหา
ถ้างั้นอยากให้พี่ประสิทธิ์ช่วยแนะนำสำหรับกลุ่ม อื่นๆที่อยากจะเข้าร่วมโครงการการประกวดแปลงใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้ในปีหน้าเขาจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ครับผมเรื่องการเข้าประกวดตรงนี้ผมจริงๆแล้วผมอยากให้กลุ่มทุกกลุ่มเนาะที่จะเข้าคิดว่าจะเข้ามาประกวดเนี่ยผมอยากให้กลุ่มทุกกลุ่มเนี่ยทำการผลิตเนี่ย ให้ทำเป็นจริงให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ได้อะไรเงี้ยให้สมาชิกให้พี่น้องเราที่รวมกลุ่มกันมาเนี่ย ให้อยู่ได้แบบความเข้มแข็งจริงๆอ่ะเราถึง จะเข้ามาประกวดเรื่องแปลงใหญ่ว่าถ้าเราทำไม่ได้เด่นทำไม่ได้จริงอย่างเนี้ยบางทีเราพูดไปมันอาจจะสะดุดหรืออาจมันจะ ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อยากให้กลุ่มทุกกลุ่มเนี่ยให้มีความ นะครับ รักใคร่สามัคคีกันนะครับตรงเนี้ยมันก็คือจะเป็นต่อนะครับเรื่องการทำงานของเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะและนี่ก็คือแชมป์ของปีนี้นะคะสำหรับผู้ชนะเลิศการประกวดแปลงใหญ่ประจำปี 2563 ค่ะที่นำองค์ความรู้มาปรับประยุกต์ใช้พัฒนาพื้นที่เกษตรให้มีประสิทธิภาพค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถไปดูได้ที่แฟนเพจเกษตรแปลงใหญ่ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ละค่ะ
ก็ยินดีกับเกษตรกรด้วยนะครับ
ค่ะ